ในอวกาศเนี่ยนะครับมันเป็นสถานที่แห่งความใฝ่ฝันของเหล่าเด็กที่มีจินตนาการสูงส่งแทบทุกคนใช่ไหมล่ะมันเป็นสถานที่ที่น่าหลงใหลนะครับแฟนตาซีเหนือจินตนาการแล้วก็อบอวลไปด้วยความเศร้าในโลกอนิเมะเนี่ยก็มีการเอาเรื่องราวของอวกาศและก็ดวงดาวเนี่ยมาใช้ทำเป็นหัวข้ออยู่เป็นประจำเลยแต่สำหรับคนพากย์เนี่ยนะครับอนิเมะในอวกาศเนี่ยมันก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้รู้สึกแบบว่าคลั่งไคล้มันจริงๆจังๆสักทีถ้ายกตัวอย่างเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยเกี่ยวกับอวกาศนะครับแต่ว่าเป็นหนังนะต้องแบบ interstellar ครับรู้สึกว่ามันสุดยอดมากถ้ามีอนิเมะแบบนี้คงจะดีมากเลยแต่มาที่หัวข้อวันนี้ดีกว่านะครับเอาเป็น 7 อนิเมะเรื่องราวในอวกาศที่น่าหลงใหลมากๆเลยจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับเอาล่ะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวในอวกาศที่ดีมากๆเลยในปีที่แล้วครับ Kanata no Astra ดีเลยใช่ไหมล่ะสำหรับคนที่เคยดูนะครับเป็นเรื่องราวของเหล่านักเรียนในยุคแห่งโลกอนาคตครับที่ต้องไปตั้งแคมป์ในอวกาศในดวงดาวกันแต่ระหว่างนั้นนะครับก็เจอปัญหาเข้าครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเคว้งอยู่ในอวกาศห่างไกลจากโลกมากมายและเพื่อนร่วมชะตากรรมเพื่อนร่วมแคมป์นี่แบบไม่รู้จักกันเลยตอนแรกที่แทบจะไม่ญาติดีกันสักคนและหนึ่งในแก๊งพวกนี้มันยังมีตัวที่แบบเป็นตัวปัญหาที่เป็นคนก่อเรื่องทั้งหมดทำให้พวกเขาลอยเคว้งอยู่พยายามจะฆ่าทุกคนอยู่ด้วยคือมันหลากหลายอารมณ์มากเลยนะนอกจากจะมีความเป็น Lost in Space แล้วมันยังต้องคอยหาตัวคนร้ายภายในกลุ่มด้วย feel คล้ายๆกับแดงกันลองปะนะครับซึ่งถือว่าดีมากนะครับกับการเดินทางกับพวกเขาเนี่ยมันมีความ adventure ไปในดวงดาวแล้วก็พลังมิตรภาพด้วยคือหลายอารมณ์เหลือเกินต้องเดินทางระหว่างดวงดาวเป็น route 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 ไปเพื่อกลับโลกครับเดินทางไปแวะพักไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเสบียงไงเลยทำให้แวะหลากหลายดาวท่องเที่ยวไปทั่วและแน่นอนว่าดวงดาวต่างๆที่ผ่านพบเนี่ยนะครับต้องมีความเป็นแฟนตาซีครับไปเจอกับดวงดาวแปลกประหลาดมากมายเจอปัญหาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนครับจากเดิมตอนแรกที่ไม่รู้จักกันเลยใครมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีมาตั้งแคมป์ด้วยกันเนี่ยพออยู่ด้วยกันไปมีดราม่าเสียน้ำตามีการทรยศหักหลังสุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆครับเพื่อพลังมิตรภาพมากเลยเราไปดูแล้วกันนะครับถือว่าประทับใจมากเลยในปีที่แล้วแล้วก็ความลับของเรื่องนี้ที่เฉลยมาตอนใกล้ๆจะจบเนี่ยมันชวนช็อกซะเหลือเกินนะต้องดูจริงครับเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องแนวขับหุ่นครับซึ่งตอนแรกๆก็อยู่ในโลกนี่แหละแต่หลังๆนี่ออกอวกาศ Aldnoah Zero คือเรื่องนี้นี่นะครับก็เป็นเรื่องที่เคยดังนะครับครั้งอดีตอ่ะเป็นเรื่องในโลกที่มนุษย์เดินทางไปสำรวจอวกาศสำรวจดวงจันทร์แล้วก็ไปพบซากอารยธรรมเก่าแก่ครับซึ่งเป็น gate ที่สามารถ warp ไปยังดาวอังคารได้คือมันเป็น tech ที่ชั้นสูงกว่านั่นแหละนะครับทำให้มนุษย์ส่วนหนึ่งเนี่ยไปตั้งรกรากอยู่ที่ดาวอังคารและพวกที่ไปตั้งรกรากอยู่ดาวอังคารเนี่ยนะครับก็ไปเจอกับเทคโนโลยีของพวกนั้นโดยตรงเลยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ครับเจริญก้าวหน้ากว่าชาวโลกมากนะวันเวลาก็ผ่านไปครับโลกทั้งสองเนี่ยก็แยกกันอยู่สุดท้ายก็เกิดสงครามระหว่างดวงดาวขึ้นแน่นอนว่ามนุษย์บนโลกเนี่ยแม่งสู้ชาวดาวอังคารไม่ได้เลยเพราะ tech มันต่างกันไงครับความรู้สึกเหมือนอินเดียแดงเจอโคลัมบัสบุกอ่ะจริงๆโคลัมบัสไม่ได้บุกนะครับชอบแต่งเรื่องเองเหลือเกินเดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดอีกแต่กลับเข้ามาที่เรื่องดีกว่านะครับมนุษย์ก็สู้ไม่ได้ไงแต่ว่าด้วยความดิ้นรนนะครับสามารถทำลายประตูวาร์ปที่เชื่อมต่อระหว่างดวงจันทร์ไปดาวอังคารได้ซึ่งทำให้สงครามเนี่ยมันสิ้นสุดลงกลางคันไงเพราะว่ามันไปมาหาสู่กันยากแล้วแต่จริงๆแล้วการเดินทางระหว่าง ดาวอังคารมายังโลกเนี่ยมีเทคโนโลยีชั้นสูงแล้วมันไม่น่ายากขนาดนั้นปะขนาดอีลอนมัสก์ไม่ยังส่งรถไปดาวอังคารเลยมันใช้เวลาไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับแต่ก็นะช่างมันครับแล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับจนถึงวันหนึ่งได้มีเจ้าหญิงโลกสวยหัวทองเดินทางมาจากดาวอังคารเพื่อมาผูกมิตรไมตรีกับโลกอีกครั้งหนึ่งคือเธอคนนี้เนี่ยจะมาสานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละแต่จริงๆไม่น่ามาเลยมาถูกไล่ฆ่ามาถูกลอบสังหารบนโลกแล้วถ้าตกตายขึ้นมาจริงๆนี่แล้วก็นะคือหาตีนให้ชาวโลกชัดๆแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นพล็อตเรื่องไงเธอคนนี้เนี่ยก็ถูกไล่ฆ่าจนมาได้รู้จักกับกลุ่มพระเอกนี่แหละนะครับหลงเข้ามาอยู่กับพวกพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยตอนแรกก็เหมือนจะเป็นพวกวางแผนนะเป็นพวกฉลาดกลยุทธ์แต่หลังๆนี้แม่งจะบวกอย่างเดียวอะเราไปดูแล้วกันนะครับประทับใจมากนกในตำนานเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นทีมพื้นหลังอวกาศและก็ดาวอังคารเหมือนกับเรื่องที่แล้วเลย Terra Formars ภารกิจล้างพันนรกคือเรื่อง Terra Formars นี่นะครับก็ชื่อเรื่องก็บอกแล้วใช่ไหมล่ะว่า Formars เป็นเรื่องราวในดาวอังคารนั่นเองมนุษยชาติเนี่ยต้องการจะไปตั้งรกรากอยู่ที่ดาวอังคารแนวคิดเหมือนกับยุคปัจจุบันเลยใช่ไหมแต่ก็อย่างที่พวกเราทุกคนรู้กันนั่นแหละนะครับว่าดาวอังคารเนี่ยมันอยู่ยากมากต้องปรับสภาพดาวอังคารซะก่อนต้อง transform ดวงดาวไอเดียเหมือนกับยุคปัจจุบันอีกแล้วที่จะ transform ดาวอังคารเนี่ยแต่ในเรื่องนี้นะครับเขาจะใช้การส่งพวกพืชจำพวกมอสครับที่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายรวมถึงแมลงสาบที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนทายาทไปอาศัยอยู่ก่อนครับไปปรับสภาพแวดล้อมในดวงดาวนั้นซึ่งหลังจากใช้เวลาผ่านไปห้าร้อยปีนะครับถึงเวลาที่มนุษย์จะต้องไปอาศัยอยู่แล้วก็ได้พบว่าเหล่าแมลงสาบที่เอาไปปล่อยไว้เมื่อห้าร้อยปีก่อนเนี่ยมันกลายพันธุ์กลายเป็นตัวประหลาดกันหมดแล้วครับพอเจอมนุษย์นี่ไม่ต้องเจรจงเจรจาอะไรทั้งนั้นจัดการอย่างเดียวพบมนุษย์ก็ฆ่าทิ้งเลยทำให้เหล่าพวกมนุษย์ที่ถูกส่งไปสร้างอาณานิคมใหม่ชุดแรกเนี่ยไม่มีเหลือเลยครับซึ่งมนุษย์เนี่ยก็ไม่ยอมครับต้องการจะทวงคืนดาวอังคารกลับมาให้ได้โดยการสร้างนักรบขึ้นมาไปต่อสู้ครับเป็นการปรับปรุงพันธุกรรมมนุษย์ด้วยการสารพันธุกรรมของแมลงเข้าไปทำให้มีแบบว่าเป็น super soldier นะครับร่างกายเหนือมนุษย์แล้วก็ไปต่อกรกับพวกแมลงสาบลองไปดูแล้วกันนะครับเรื่องดังอ่ะถึงจะไม่เคยดูก็คงเคยเห็นมันผ่านตากันมาบ้างแหละจริงไหมเรื่องนี้ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องแนวขับหุ่นในธีมอวกาศครับถือว่าเป็นตัวแทนเรื่องแนวขับหุ่นก็ได้นะเพราะว่าใส่มาหมดทุกเรื่องไม่ได้หรอกครับเรื่องแนวขับหุ่นนี่มันมีเยอะมากที่ออกอวกาศเอาเป็นเรื่องนี้แล้วกัน Kakumeiki Valvrave เครื่องจักรปฏิวัติ Valvrave คือเป็นเรื่องในระดับ tier กลางๆนะครับแต่ว่าตัวละครหญิงนี่ออกแบบมาได้ดูน่ารักมากเป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในจักรวรรดิที่เป็นกลางระหว่างการต่อสู้ของสองฝ่ายครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกเมืองที่เป็นกลางหรือพวกกันชนอะไรพวกนี้มันจะโดนก่อนเสมอนั่นแหละถ้าในสงครามจริงมันต้องถูกบังคับเลือกข้างครับทำให้พระเอกและเพื่อนๆที่ตอนแรกเป็นนักเรียนธรรมดาเนี่ยนะครับต้องโดนลูกหลงเข้าไงจนได้ไปขับหุ่นเท่านี้แหละครับหลังๆก็ขับหุ่นสู้กันไงเอาจริงนะผมไม่เคยอินเรื่องแนวขับหุ่นเรื่องไหนสักเรื่องเลยเรื่องนี้ก็เช่นกันถึงจะว่าตัวละครออกมาได้ดูดีนะสาวๆนะครับดีมากเป็นปีกคู่เลยใช่ไหมล่ะสาวสองคนของพระเอกเนี่ยตอนแรกก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับหลังๆท้ายเรื่องนี่คือจบแบบเป็นเกย์ซะได้ดึงความซึ้งด้วยการตัวละครผู้ชายกับชายถือว่าอินนิดๆใช่ไหมล่ะผู้เสียสละกับมิตรภาพเนี่ยลองไปดูแล้วกันนะครับพูดเลี่ยงไปเลี่ยงมาแล้วเกินเนื้อหามก็เท่านั้นนะครับใครเคยดูก็คงจะรู้กันเลยนะว่ามันเป็นยังไงคือใส่อควาเรียนมาดีกว่าไหมเนี่ยแต่เอาเถอะนะครับมาแก้ตัวที่เรื่องต่อมาดีกว่าเป็นเรื่องในธีมอวกาศเหมือนกันหลังๆนะครับแรกๆก็อยู่ในโลกธรรมดานี่แหละ Gurren Lagann อภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์ทะยานฟ้าเป็นเรื่องราว ที่หลุดอวกาศมากครับสเกลบิ๊กเบิ้มเหลือเกินจากตอนแรกๆที่พระเอกเนี่ยแม่งเป็นมนุษย์ธรรมดาที่อาศัยอยู่ในรูครับต่ำต้อยติดดินมากคืออยู่ใต้ดินเป็นมนุษย์ถ้ำที่ไร้อารยะมากถูกกดขี่ข่มเหงและกักกันแต่หลังๆก็สามารถปลดแอกตัวเองขึ้นมาอยู่ข้างบนดินได้ครับมาต่อสู้กับพวกมนุษย์หัวสัตว์ที่ครองโลกอยู่คือขับหุ่นสู้กันนั่นแหละนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยสร้างขุมกำลังที่แบบยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่ถึงขนาดว่าออกนอกดวงดาวออกนอกกาแล็กซี่หลังๆนี่หุ่นแม่งใหญ่ขนาดเอากาแล็กซี่มาเคลี้ยงใส่กันเป็นกงจักรอะคือสเกลแม่งเวอร์วังอลังการมากเลยครับถึงจะเป็นมิติจินตภาพก็ตามแต่มันก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตป่ะถึงมันจะเป็นจินตภาพก็ตามไอ้พวกกาแล็กซี่เหล่านั้นที่เอามาเคลี้ยงใส่กันเล่นๆเนี่ยนั่นแหละนะครับลองไปดูแล้วกันเป็นแอนิเมชันขับหุ่นที่ over scale มากเลยดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยครับพลังมิตรภาพลูกผู้ชายเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับกลับมาเป็นธีมอวกาศของชาวโลกที่ไม่ต้องขับหุ่นบ้างดีกว่าเป็นเรื่องที่ผมยังไม่ได้แตะอนิเมะเลยสักทีนะแต่ว่ารู้เนื้อหาอยู่เพราะว่าเคยอ่านมังงะครับน่าจะคล้ายๆกันละมั้ง Planet Planetes จินตนาการเหนือโลกคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับเท่าที่จำได้แล้วกันนะอ่านไปนานมากพระเอกเนี่ยนะครับก็เป็นชายหนุ่มพนักงานเงินเดือนที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าทำงานอยู่ในห้วงอวกาศทำหน้าที่เก็บกู้พวกขยะอวกาศซากยานซากชิ้นส่วนดาวเทียมอะไรพวกนี้ครับคือถ้าปล่อยพวกนี้ลอยว่อนไปทั่วเนี่ยวันหนึ่งอาจจะเกิดความเสียหายมหาศาลได้ไงน็อตตัวเดียวนี่มันอาจจะแบบว่าทำลายยานอวกาศขนาดแบบหลายหมื่นล้านได้คืองานพระเอกนี่มันก็สำคัญเหมือนกันนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะมีอิสรภาพบ้างไงอยากจะมียานเป็นของตัวเองนะครับออกท่องเที่ยวไปทั่วซึ่งตอนแรกๆเนี่ยนะครับมันเดินเรื่องแบบชิลมากเลยนะเรื่อยๆเปื่อยๆมากแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะครับจินตนาการล้ำเลิศมากแถมยังแบบว่าปรัชญาล้ำแบบสุดๆไม่รู้คนเขียนแม่งไปอินอะไรมาเพราะว่าสไตล์เรื่องที่แม่งเปลี่ยนไปเลยจำผิดเรื่องหรือเปล่าวะเป็นเริ่มสงสัยตัวเองแล้วแต่น่าจะนะครับหลังๆพระเอกนี่แบบสมองสมองไว้หมดแล้วครับโลกแห่งจินตนาการอย่างเดียวทั้งที่ตอนแรกๆออกจะเลื่อยเปื่อยแท้ๆก็ไปลองแล้วกันนะครับมีหน้ามาแนะนำคนอื่นให้ไปลองคือเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงต่างจากมังงะมากไหมเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเก่าหน่อยไม่หน่อยครับเก่ามากเลยแต่เป็นผลงานของชินไคมาโกโตะนะครับ Hoshi no Koe Voice of a Distant Star เสียงเพรียกจากดวงดาวคือเรื่องเสียงจากดวงดาวเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวมัธยมธรรมดาธรรมดาที่นางเอกจะต้องไปรบที่อวกาศคือแม่งธรรมดาตรงไหนวะเนี่ยแต่ถ้านางเอกไม่ต้องไปรบนี่มัน happy end ธรรมดาเลยนะเพราะว่าดูจะไปได้ด้วยดีด้วยแบบกลับบ้านก็กลับด้วยกันซ้อนท้ายไปเที่ยวไหนด้วยกันเนี่ยแต่ในเมื่อต้องไปแล้วนะครับก็ต้องทำเพื่อมนุษยชาติอีกครับเพราะว่าโลกตอนนั้นเนี่ยเขาจะคัดสรรพวกเด็กที่มีพรสวรรค์ครับนางเอกเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับต้องไปขับหุ่นอยู่นอกอวกาศทำสงครามอยู่นอกโลกซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะครับถึงจะแยกห่างกันไปแล้วเนี่ยแต่ก็จะใช้เมลสื่อสารสื่อรักกันด้วยเมลส่งเมลหากันแม้จะอยู่ในอวกาศก็ตามแล้วยิ่งระยะห่างของทั้งคู่เนี่ยห่างกันมากเท่าไหร่นะครับระยะเวลาในการรอที่เมลจะส่งถึงเนี่ยมันยิ่งนานมากเท่านั้นเพราะว่าข้อความที่ส่งไปเนี่ยมันได้แค่ความเร็วแสงไงซึ่งตอนแรกๆมันก็ไม่รู้สึกเหงาเท่าไหร่หรอกนะครับตอนนางเอกอยู่ใกล้ๆเนี่ยอย่างตอนอยู่ดาวอังคารดาวพฤหัสอย่างเงี้ยมันก็รอไม่กี่นาทีใช่ไหมล่ะแป๊บเดียวเองแต่หลังๆพอนางเอกเริ่มห่างโลกไปเรื่อยๆเนี่ยรอนานมากจนสุดท้ายกลุ่มยานของนางเอกเนี่ยแม่งว้าไปกลุ่มดาวซิริอุสเลยครับส องจุดหก พาเซกอะครับคิดถึงตอนเรียนเลยพาเซกซึ่งเมื่อห่างไกลมากแปดปีแสงอะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการที่พระเอกรอเมลเมลสุดท้ายเนี่ยแม่งนานถึงแปดปีตัดภาพมาอีกทีพระเอกแม่งเป็นหนุ่มแล้วอะส่วนนางเอกนี่ยังใส่ชุดนักเรียนรบอยู่ในอวกาศอยู่เลยไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเลยนะไม่มีชุดรัดรูปเหมือนที่กองยานกองอื่นเขามีบ้างเหรอแต่ก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าแม่งสามารถทำยานที่มีเครื่อง warp drive ได้ warp ส่งคนไปซิริอุสได้ทันทีเนี่ยแต่ไม่สามารถทำอะแดปเตอร์ที่ส่งข้อความผ่าน warp drive ได้เลยไงช่างเลยครับเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยนะครับก็เป็นคู่รักที่ถูกแยกออกจากกันโดยโลกและอวกาศเคยทำ spoil ไว้ด้วยนะครับช่องนี้เคยทำ spoil นะครับอย่าดูถูกเสียงพูดตอนนั้นนี่เหมือนพูดเรียงความหน้าชั้นเรียนเลยถ้าอยากดูก็คลิกตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจะขึ้นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไว้ให้วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ